จะงอย ไข่ภูชีฟ้านะครับ แล้วก็ดูน้ำดูอย่างพ่อคนจะคุดปุ่นก็จะดูน้ำดูนก แล้วต่อไปก็จะเป็นลาน แล้วเดี๋ยวคนจะขอบ้านพักแบบนี้แบบของกรมอุทยานนะครับมานอนเมื่อกี้หลังอะสัก 3-4 หลัง ในอนาคตเราจะเอานกยุงมาปล่อยนะพี่ดอน เอานกยุงมาเลี้ยงมาปล่อยเพื่อเป็นสถานที่ที่ดูนกยุงเนาะ เราปลูกปลา3อย่าง4อย่างตามที่ในหลวงมันว่า แล้วก็สำคัญที่สุดคือเขาจะให้เกษตรกรเนี่ยมีแปลงสาธิต
ใช่ครับ
ให้คนอยู่คนบ้านเขาได้อยู่ได้ตัวเพราะว่าพื้นที่นี้เหมือน100 ไร่ครับเขาก็จะให้กับกลุ่มเกษตรกรแต่ว่าเน้นคือต้องเป็นพืชปลอดภัย นะครับที่คนบ่มีแรงทำกินเนาะคุณนุ้ย
ครับ
ไปเจว่าท่องเที่ยวอย่างเดียวโดยคนบ้านเขาบ่มีที่ปลูกผักไม่ใส่เครือนี่ก็ลำบากนะ
อันนี้กล้องแขก
อันนี้ตัวนี้กล้องติดเหมือนเนื้อมาเลยครับ
กล้องที่เพิ่นฮื้อมาครับ โอ้
ถ่ายหน่อยกาวถ่ายหน่อย
เจ็ดนี่ในบ้านหลัง
ถ่ายมาได้เพราะว่ามัน
ไม่ใช่ถ่ายผมตอนยกจี้เลย
ยกอ๋อ วันหน้ากล้องมา ถ่ายน้อยกันด้วย
เป็นนักกล้องด้วยกันคน
เปิดจะไหนน่ะของคนรู้นะเป็นแสนนะ
เออ
นะ
อายกอ่า
เสียแสนแสนได้การเลี้ยง
กำซ่องกำซ่องกำซ่อง เอาตุ๊กตาตุ๊กตา
กำซองอ่ะ
ตา
เอออีกอะ
กล้องราคา
มาถึงน้อยหน้ากล้องก็ไปเปิด
ก ล้องราคา
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว
กล้องราคาเป็นแสน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ ผมอยู่ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ วันนี้ทีมงานของท่านนายอำเภอครับอำเภอแม่ใจนะครับเนาะก็ นายพีรัตน์จันทิมาก็ได้ปาทีมงาน
การที่จะ ปรับปรุงพัฒนา
สื่อนะฮะสื่อจากน่าจะเป็นพะเยาโพสต์นะฮะมา
คือเขาชาวบ้านที่ชาวบ้านเนี่ย เขาสามารถมาแล้วแต่เขาจะแบ่ง
ติดตามดูความคืบหน้าในการทำร้านกลางเต็นท์ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแล้วก็แผนของ
ที่นะ น่าจะ ใส่ แล้วจะมีต้นไม้พวกหนองนา
การพัฒนาหนองเล็งทรายในเรื่องของจุดชุมนกนะฮะ
คนเดียว
ย้อนสักขนาด
เดี๋ยวเรามาดูการ
ของนิเวศนะครับโดยทฤษฎีใหม่ว่า
พูดคุยของทีมงานนะครับ
เขามาจ้างแล้วก็เขาเจ้าบ้านเขามาช่วย
ว่าเปิ่น
โอเคเนาะ
อูอัปเดตการทำงานในการพัฒนาหนองเล็งทรายกันจะได้พ่องเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
เพราะ ว่าตอนนี้เขาทำแล้วในเรื่องของปลูกผักปลอดภัยก็ ปลูกผักในป่าไปละ ก็เริ่มเนี้ย ช่วยกันเพาะกล้าไม้ห้องช่วยกันปลูกผักเพื่อเป็นการช่วงแรกๆก็คือปรับปรุงดินนะครับช่วงแรกๆนี่นะ
ดินมันก็ดีอ่ะ
ดินมันแบบนี้
พัฒนาคุณภาพดิน
มันเป็นอะไรอย่างมันแห้ง
เพราะดินมันคุดจากคือที่หนองเล็งทรายเป็นแอ่งฮับน้ำจากดอยหลวงจากนี่ก็คือหินดินอย่างต่างๆมันไหลลงมานี่นะคุณนี้ครับ
เป็นดา
หลังจากไหลเสร็จพอเขาคุดเนาะมันก็ต้องเป็นดินที่เป็นอย่างพวกเนี้ยมา
เป็นดาเนี่ยดา
เป็นดาก
เป็นห้องว่าดินดาดินดา
แล้วอุ้มน้ำดีขนาดนั้นแต่ว่ามันจะบ่มีสารอาหารเพราะเขาต้องเอามาปรับปรุงดินแห่งต้องใช้ระยะเวลาแข่งพอสมควรไม่เป็นอย่างกรุงโรมยังแปลงเป็น100 ปีคน
ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็มีการขยับโดยเน้น
เขาก็ทำไปเรื่อยๆ แต่มีแนวทาง ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆใช่ไหมพี่ต้อยครับ
ก็ต้องประสานกรมพัฒนาที่ดิน
ใช่เดี๋ยวกรมที่ดินแต่ส่วนนี้ก็เดี๋ยวกรมของอุทยานของทางเขตห้ามล่านี่ก็จะมีขอดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป แต่เขาเริ่มนับหนึ่งอ่ะ บ่ใจบ่ฮู้ว่าจะแย่อย่างนี่จบเลยนะ นี่เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรแต่มันยังไม่ถึงเวลาบางอย่างมันต้องใช้เวลา แต่ที่วันก่อนที่คือทำสคริปต์ของ จุดแต่ละจุดเนี่ยตอนนี้ผมมีทีมประจำของทางอำเภอ ผมให้แต่ละจุดทำ เหมือนวันก่อนอะที่ผมลงทรงเฮือก็คือมีคลิปของตัวเองว่าจะทำให้อย่างก่อน อันนี้เหมือนจุดขายง่ายๆไปก่อน อันไหนทำได้ทำไม่ต้องรองบประมาณหน่วยไหนมีอะไรทำไปก่อน อย่างปุ่นก็กลางน้ำเห็นไปตะกี้อย่างก็จิตอาสาเทศบาลบ้านเราหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงทุนกันไปปลูกทุ่งทานตะวันแล้วหมู่บ้านควายเทศบาลกับกลุ่มบนกันมีอย่างกับแปลงกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวท่าเรือเนี่ยเดิมทีจะมีเรือพายมาแข่งเนาะ แต่เปิ่นเห็นหนังสือล่าสุดเปิ่นเอาลงตีก้อนวันที่18 19ธันวาคมแต่กำลังประสานงานอยู่ว่าให้มาแข่งที่นี่แต่ก็บอกเป็นอย่างอู้กันละก็คือว่า ถ้าบอกมาเขาก็จะแข่งเรือนกยุง7ลำของเขาโดยที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนายก ปีนี้ลืมตรวจพิษกำหนดการให้น้องเขานี่ขึ้นกำ
โรงพักมันมาไป
เขาท่าก่อพี่ดอน
คือ
อันนี้เป็นอันนี้ส่งจากโครงการ งบโควิดนะครับพัฒนาศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวที่จ้างของ10 คนมาเนี่ยทีมงาน10 คนพร้อมกับห้องน้ำหนึ่งหลังแล้วก็อุปกรณ์ดูนก ชุดนี้
เดี๋ยวเขาขอเนี่ยไปตั้งนอกพุ่นได้ก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวเขา
เขาขนสามสี่อันเนี่ยไปตั้งห่มไม่พวกอะ
มีเนินอย่าง ถ้าได้
หัว
บนบนไหนจะขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อน
ไก่ก็
ก็สุดจะง้อยหมดเลยกันขึ้นนี่ไปก็ประมาณสัก2 โลอ่ะ
โอ้แบบนี้เดี๋ยว
เขาเอาขึ้นไปตีเขาเอาใส่รถไปแล้วเอาไปตี อย่างก็หมู่บ้านควายได้ก่อน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไป
ไปบอกตั้งนั้นดีกว่า ไปส่องน้ำส่องป่าอย่างก็ได้แล้วมันปึ้งเนาะคุณนุ้ยสั่งส่งกะ พี่ดอนเอาไปส่องดีกว่ากะ
สองแผ่น
เดี๋ยวรถ เอารถออกนะ อันนี้เป็นชุดใหม่รถใหม่เลยทำอันนี้เป็นทำใหม่ สำหรับโครงการนี้เลยนะครับมันเป็นภาษาไทย นี่เป็นภาษาชุดไทยเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะตอนสมัยแรกๆอ่ะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อันนี้เป็นไปแปลไปทำเป็นภาษาไทย
แต่นกนี่จะอยู่ในตีเฮานี่หมดเลย
นี่นกทั่วประเทศครับเกือบ ตอนนี้ก็น่าอยู่ที่ประมาณพันกว่าละ
ผมอยากจะเห็นลีดเมื่อหนฟังหัวหน้าทำคือลีดนกติดมันมาหนองในซ้ายเนี่ยอ๋อทุกปีมีนกอย่างพ่อแค่เอี้ยก่อน เขาจะได้รู้ว่าถ้าเปิดมาเนี่ยเขาจะเจอนกอย่างพ่อ
อ่า
แล้วต่อไปถ้าเขาอนุรักษ์ทำอย่างมดน่ะมันจะมาเรื่อยๆ ถ้านกมันอยู่ดีมีสุขเนี่ยมันจะได้มันตึงมาเนาะ
ครับ
อย่างคนเฮาเนี่ยก็พอแม่ใจมันอยู่ละม่วนพอพี่นุ้ยก็ตึงมาแอวหาตลอดอ่ะ
เพราะตอนนี้ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งนกน้ำ สองประเภทนกยาง สามเป็นนกอพยพ
ผมเขาพิมพ์เลยเนาะเหรอ
นะครับเพราะว่าของเขามันยังบ่มีไม้ใหญ่ที่จะรองรับพวกนกที่เป็นนกอาศัยไม้ใหญ่ แต่แหมน้อยเขาจะสร้า
อืม
งตรงนี้หรือว่าไปสร้างตรงที่บ้านควายให้มันมีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นมันก็จะมีนกแหมประเภทหนึ่งก็คือพวกไอ้พวกหัวขวานพวกอะไรอย่างพวกนี้ครับมันก็จะมีแหม
นั่นนะ
เข้าท่าก็พี่ดอน
อันนี้เป็นกลุ่ม
สมราคา 100,000โอเคก็
โอ้ เหมาะ
ทำให้ผมกำทำนะเดี๋ยวผม2-3 เดือนก่อนนะ
ปีสมัยกัน
เออ
ปีเหมือนกัน
อันนี้คือนกที่เขาเจอในรอบปีที่ผ่านมานะครับ
นี่รายการนกนะครับ
เออ
บันทึกไว้เหรอ
เนี่ย
นี่ที่เขาขยักได้เนาะ
แต่เขาก็มีรีดรายชื่อก็มีอยู่รีดรายชื่อที่เป็นตารางนะครับมี
ผมอยากจะให้ทำเป็นไวนิลแล้วมีรูปนะ ใส่ว่ารูปนี่คือยังน้อยคนที่บนมาเนาะ
อืม
แล้ว
ครับ
ว่านกมันจะมา
หนังสือนกเมืองไทยนี่มีนักก็
อันนี้มาพร้อมเซ็ตกับกล้องครับ
แหละ
ครับ
ถึง30เลย
ครับ
โอ้30เล่มละ
เพราะมันต้องใจกู้กัน
อืม
ไอ้สองตัวนี้ต้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใจ
ต้องมีความรู้
ถ้าซองพอ ปะนกอีก็เปิดพอเนาะ
เออ
เออว่านี่มันเป็นอะไรหยังมาจากไหน
นกอะไรยัง เออ
เออก็ดูกับความสุขคนเฮามันก็ต้องค้นหาไปตัวไง
ครับ
เออคนเปิ้นชอบก็ชอบเนาะ ส่องนกก็ไปเกิดหาไปส่องเออนกยังนกยัง มันบ่ฮู้
โอ้โหเนาะ
เออมันก็ต้องพอนี่
เอากับนกบกิบอย่างเดียวเนาะ
นกเขานะ
ป้าอย่างกับนกบกิบอย่างนกจอก
ชอบ Google ชอบว่าถ่ายรูปปุ๊บโพสเลยเป็นนกอะไรอย่างเดียวเนาะเออ
เข้าท่าเนาะ
เออเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ดังนี่ห้องอะไรยังอีกนะถ่ายไว้ห้องนู่นเลยโลกมันสมัยแล้วเนาะ
อันนี้แต่
อันไหนครับ
มาเตยโครงการกัน
มาช่วยโครงการ
นี่
โครงการเนี่ย
โอ้แสนปลายเอาไว้
โอ้ยกว่าจะได้
นี่
อย่าง3-4 วันจะสิ้นงบ
ใจตัวนั่นเหรอ
อ่ะปีอันนี้ร่างกำหนดการงานวันที่25ร่างก่อนนะ
วิ่งนะ
วิ่งเปิดทุ่งทานตะวันแล้วก็แข่งเรือแล้วก็งานศิลปิน ฮักบ้านเกิดของแม่ใจที่มันจะทำที่คนของสายแล้วผมจะปรับปรุงคนของสายให้โอเคหมดเลยนะ วันที่25ตอนนี้กำลังเตรียมกันอยู่ มาวันนี้อาจจะว่า สมบูรณ์แบบแต่เขาจะทำให้ดีที่สุด โดยบ่ใจงบประมาณอย่างไรนางหลวงผมมีบอกขอไปสักคนนะ ช่วยกัน แล้วเดี๋ยวท่านร้อยเอกธรรมนัสสสเปิ้นจะมาเป็นประธานให้ แล้วเดี๋ยวเสื้อวิ่งแจกปีกูคน เดี๋ยวเขียนใส่ปีกำ
มีเสื้อนอนเหรอ
เสื้อนอนบ่มีครับเสื้อนอนนี่ต้องไปให้ปีดอนซื้อฮื้อ
ใส่นอน ใส่นอนแหละ ได้มาตัว
เออ
ใส่นอน
เออเออ
ไม่ได้รับดี
เอาแบบมาด้วยวะเอาแบบมาก่อนกี่
เสื้อวิ่งครับ
อยู่ไหน
XXL อะครับเสื้อมันเป็นเสื้อหนองมันนะ
นี่ นี่ดิข้างหน้าจะเป็นพุทธมณฑลเด้อ
ปีครับ
นี่
เบอร์ L ครับ
L
ปีชื่ออย่าง
แล้วตั้งหลังก็
ดอน
ดอนศาสนผล
เหมือนเดิม แล้วมีลายไอ้อย่างทุ่งทานตะวัน
ดอน
ดอนไทย PBS
อ๋อ L เหรอครับ
แต่คนแม่ใจรับการบ่บังคับนะครับ
อันนั้น
คนแม่ใจนี่คือตีเขาสมัครวิ่งเนี่ยกำลังจะฮื้อ500คนต่ออัน
XL
แต่ฮื้อคนนอกแต่คนแม่ใจอยากจะไปวิ่งก็ได้
ปีอย่างครับ
แต่คนแม่ใจฮื้อใส่เสื้อสีฟ้านี่เลย
ต๊อ
ต่อ
เออต๊อ
อันนี้เสื้อ
นี่
เดี๋ยวโพส
เสื้อ
พี่ต๊อดนี่เสื้อนี่เลยฮื้อใส่เสื้อนี่วิ่งเลยโดยคนแม่ใจบ่ต้องเสี่ยงตังค์ ฮื้อใส่เสื้ออีมีอยู่แล้ว
เสื้อนั่นใส่อยู่แล้ว
เพราะคนแม่ใจมีอยู่แล้ว
ใส่มาซุป
บ่ต้องซื้อ หรือถ้าบ่มีแต่ก็ใส่เสื้อโทนฟ้ามาวิ่งด้วยกัน
มาเดี๋ยวนี้
จบบ่บังคับคนแม่ใจนะแต่ว่าที่500คนนั่นคือชมรมวิ่ง
ครับ
เปิ้นอยากจะทำให้คนที่เปิ้นอยากจะมาวิ่งหรือคนตั้งนอกแต่เขาจะรับแค่500คนต่ออัน มีถ้วยมีอย่างทั้งหมดมีปิ๊บ ตัวละ 200รอบ11กิโลครับนานี่มินิมันจะมี2อันคือมินิมาราธอน
อยู่รอบเลยครับ
ซันเวอร์ไอซันฟลาเวอร์ มินิมาราธอน at หนองเลงทรายแล้วก็ย้อนกลับมา5กิโล นะครับอันนี้คือ fun run จะมี2ประเภท แต่คนแม่ใจบ่บังคับซื้อเสื้อนะแต่จะขอความร่วมมือคนแม่ใจมาช่วยกันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ คือนักที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่คนนอกที่เปิ่นจะต้องมารถเพราะว่าได้เขาขอ500คนแต่ก็เดี๋ยวดูเห็นว่าได้รับความสนใจเดี๋ยวถ้าสนใจ เยอะ ส่วนเปิ่นสนใจเยอะเดี๋ยวเขาก็จะเอาประชุมกรรมการของกำว่าถ้าเปิ่น500บ่พอขอเพิ่มเขาก็ว่ากันของกำเนาะว่ากันแต่ตอนนี้เขาตั้งเป้าไว้ที่500ก่อน
อะไร
ตัวมัน เราต่อแล้วครับ
ตัวน้อยล่ะ
คิดน่าจะคิด
พิมพ์ฮิต
ทำนึกสำนัก
สำนักฮักบ้านเกิด
สำนึก
สำนึก
สำนัก
ตัวต้องเขียนเป็นสำนึก
มันเป็นแม่นะครับ เปิดงานไป
เขา
สำนึกรักบ้านเกิด
เล่นตำแหน่ง
นี่เป็นสำนัก
ไป
พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่ไอ้เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไม่ลง
อ๋อที่จำการเต้นนะครับ
จุดนี้เขา
มันอันนี้เป็นไฟที่ไฟที่ครับเดี๋ยวเราไปกิน
แล้วก็เดี๋ยวเอากล้องไปก็ได้ว่า
เพี้ยน
พิมพ์แล้วส่งไหม
ไปตั้งตีต้นไม้ตีปลาเนี่ยก็ได้
ไปเขาไปที่ หมู่บ้านควายพุ่นนะ ไปพอกลางเส้นนี้กันเนาะ แต่พอห้องนอกห้องน้ำกับ เดี๋ยวลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ
ก็ เป็นการ อู้คุยเกิน
นี่แล้วก็บ้านควายและตีปังปูล็อก
จุดประสงค์ของการจัดกิจกรรม
ปังปูล็อกพุ่นแหมนะ
เดินวิ่งเพื่อสุขภาพในวันที่ 25 แล้วนะฮะ
นั่น คือชาวบ้านว่าแต่ว่าอันนี้คือ
และตอนนี้ทีมงานก็จะ
วันที่เขาจะวิ่งคือช่วงเนี้ยเขาจะ
ไปดูสถานที่นะฮะ
รณรงค์ให้มานอนที่นี่
เรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่เนี่ยทำร้านกางเต็นท์
เดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านวัวบ้านควายกันต่อนะฮะ
แล้วไหนหัวหน้าวาเลนนี่จะได้ นี่ไงโต๊ะทำงานหัวหน้าวาเลน
เรียบร้อยครับนี่มาเรียบร้อยนะ
นี่ดูนี่ก่อน